คนละเป็ก EP นี้นะครับถือว่าเป็น EP ที่สุดพิเศษอีกหนึ่ง EP ครับซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับที่จะรวมแขกรับเชิญมาพร้อมกันได้เยอะขนาดนี้กับพี่ๆวงนูโววงดนตรีที่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตำนานด้านเสียงเพลงของเมืองไทยที่ยกทีมกันมาแบบเต็มวงกันเลยทีเดียวครับแถมด้วยพี่ธัญญ่าภรรยาสุดสวยของพี่เป็กสัณณ์ชัยก็มาร่วมแจมใน EP นี้ด้วยนะครับ EP นี้จะได้ล้วงลึกเรื่องราวสุด Exclusive ของพี่ๆวงนูโวแบบที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนอย่างแน่นอนครับ
เขาโทรหาพี่ให้ช่วยถามว่าต้องชอบอะไรยังไงอย่างเงี้ย
มีอะไรกับแฟนผมไหมเนี่ย
ไม่มี
ถ้ามียิงตรงนี้นะ
ไม่มี ก่อนเปิดเทอมวันหนึ่งฮัลโหลก้องดื้อเดี๋ยวพรุ่งนี้กูจะไปโรงเรียนมึงแล้วฮะพอเข้าไปในห้องน้ำปุ๊บจะมีเจ้าถิ่นไงเพื่อนมึงเหรอก้อง ใช่ทุกคนไม่บอกให้ก้องเราต้องตั้งวงอย่างเงี้ยนะพอดีจอนเดินมาทำท่าอย่างงี้ อะไรของมึงวะ
ธัญญาไม่รู้นะ
ว่า
ไม่กล้าบอกเคยเนี่ยร้องจีบนะ
อ๋อเหรอ
ผิดคนหรือเปล่า
มึงนั่นแหละ
ถูก
ทำไมก็เรียกถึงพี่ดื้อฉายาไง
แล้วพี่โจล่ะมีไหม
โจนี่ชื่อพ่อเลย
ไอ้เลิน ผมไม่เคยมีใครเรียกโจเลยโจทั้งมันโทรมาแล้วพ่อผมรับฮัลโหลขอพูดกับเลินหน่อยครับ
แล้วถ้าเพื่อนเลียเรียกเลียว่าไอ้เป็ก ใครแสบสุดอะคะในบรรดา6คน
เฮียขาดใจเลยนะต้องมีโจ ถามหน่อยดีว่าเคยแตกแยกไหม
โจเฮ้ยมึงอย่ากินก็กูหิวอะมีอะไรไหมไอ้เหี้ยมีเรื่องเลย
มึงมาดิมึงมาดิก็มาดิไอ้เหี้ยมึง
ไอ้
พอจังหวะที่เพลงนี้ไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่ สักพักเจ้าของบาร์โจ อย่าทำงี้กับผมเลย
สุขทันทีที่เที่ยวไทยกับพี่เป็กสัณณ์ชัยในคนละเป็ก
ประกันท่องเที่ยวไม่มีไม่ได้จริงๆนะคะ
กล้องอยู่นี่พาสปอร์ตกระเป๋าอยู่ไหนอะ
ทริป Travel Sure จากทิพยประกันภัยคุ้มครองจริงตลอดการเดินทาง เที่ยวที่ไหนก็หายห่วง
พ่อหนุ่มขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคม
บางจากไฮพรีเมียม พลังสะอาด แรง ปกป้อง 100% ในจังหวะเดียวกัน ทั้ง High Premium 97 และ High Premium Diesel S เฉพาะที่บางจาก
สำหรับ EP นี้จังหวัดสกลนคร สถานที่ที่พี่เป็กจะพาไปในวันนี้นะครับ เอาใจสายถ่ายรูปเช็คอิน กับมุมลับสุด Exclusive ของจังหวัดสกลนคร สายเที่ยวห้ามพลาดครับ มากันที่จุดแรกนั่นก็คือหมู่บ้านท่าแร่บรรยากาศนะครับเหมือนกับอยู่ที่ต่างประเทศกันเลยทีเดียวครับ เพราะว่าหมู่บ้านแห่งนี้เป็นชุมชนเก่าแก่ที่ก่อตั้งตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2427 แล้วก็เป็นชุมชนที่มีประชากรนับถือศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกที่มากที่สุดในประเทศไทยอีกด้วยล่ะครับ และด้วยความที่เคยเป็นที่อยู่ของผู้คนหลากหลายเชื้อชาตินะครับทำให้บ้านเรือนที่นี่มีสถาปัตยกรรมหลากหลายสไตล์ มีทั้งบ้านไม้เรือนแถวสไตล์ชาวไทยสายเวียดนาม มีตึกที่ลวดลายสวยงามตามศิลปะแบบยุคโคโลเนียลฝรั่งเศสเวียดนาม ซึ่งที่เท่ขึ้นไปอีกนะครับนั่นก็คือบ้านเรือนทั้งหมดถูกจัดวางในรูปแบบผังเมืองยุโรปแบ่งเป็นล็อกๆให้ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยเดินง่ายสบายตาอย่างที่เห็นนี่แหละครับนอกจากสถาปัตยกรรมที่สวยงามแล้วนะครับที่นี่เขาก็ยังมีคาเฟ่ร้านอาหารน่ารักน่ารักที่เกิดจากการนำอาคารเก่าแก่กว่า100 ปีมาประยุกต์คอยเปิดให้บริการสำหรับใครที่อยากแวะมาถ่ายรูปและก็มาหามุมนั่งพักผ่อนชมความสวยงามแบบมีสไตล์แบบนี้มาหมู่บ้านท่าแร่แห่งนี้ได้ภาพกลับไปอัพโซเชียลกันแบบรัวๆแน่นอนครับ อีกหนึ่งจุดสุดชิลที่พี่เป็กอยากแนะนำนะครับนั่นก็คือที่นี่ครับคูสุดหนองหานสถานที่พักผ่อนหย่อนใจสุดคูลของชาวเมืองสกลความพิเศษของที่นี่นั่นก็คือที่นี่เป็นทะเลสาบน้ำจืดขนาดใหญ่ที่สุดของภาคอีสานและก็ยังมีความใหญ่เป็นอันดับ2ของประเทศอีกด้วยล่ะครับและที่เรียกว่าเป็นคูสุดนะครับก็เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขามีลักษณะเป็นถนนที่ยื่นตรงเข้าไปในทะเลสาบหนองหานทอดยาวเข้าไปเป็นระยะทางถึง 1,500 เมตรแบบนี้แหละครับบรรยากาศรอบๆบริเวณริมทะเลสาบนะครับก็จะประกอบไปด้วยความร่มรื่นสำหรับคนที่อยากมาหามุมชิลๆนั่งชมวิวธรรมชาติแบบนี้พี่เป๊กบอกว่ามาสกลนครทั้งทีมาแวะที่นี่ได้โมเมนต์ดีๆกลับไปอย่างแน่นอนครับ สำหรับในวันที่ถ่ายทำกันในวันนี้นะครับเนื่องจากตรงกับสถานการณ์อุทกภัยในหลาย ๆ พื้นที่จึงทำให้พี่ๆวงนูโวรวมถึงพี่เป็กและก็พี่ธัญญานะครับไม่สามารถเดินทางไปถ่ายทำในสถานที่จริงได้ครับทีมงานจึงนัดพี่ๆทุกๆคนมาเจอกันที่ตึกทิพยประกันภัยที่ถนนพระราม 3 แห่งนี้ยังไงแล้วนะครับก็ขอส่งกำลังใจไปให้กับผู้ที่กำลังประสบอุทกภัยในครั้งนี้ให้ปลอดภัยทุกๆคนด้วยนะครับ สำหรับวงนูโววงดนตรีที่ถือว่าเป็นตำนานแห่งวงการเพลงไทย และก็เป็นวงดนตรีที่สร้างความทรงจำผ่านเสียงเพลงที่ทุกคนยังคงร้องได้อย่างไม่มีวันลืม วงนูโวคือวงดนตรีที่ทำให้ชื่อของทุกๆคนในวงโลดแล่นในวงการเพลงไทยมาอย่างยาวนาน และก็สร้างตำนานล้านตลับในหลาย ๆ อัลบั้มแจ้งเกิดกับอัลบั้มแรกในปีพุทธศักราช 2531 กับอัลบั้มที่มีชื่อว่าเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เกิดเลย และก็มีเพลงฮิตติดหูอย่างมากมาย
ตกหลุมรักเขาอีกแล้วเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เกิด ทำกับฉันอย่างนี้ ทำกับฉันอย่างนั้น ฉันนั้นรักเธอเป็นอย่างที่เคยร้องเพลงดังๆเลยคงไม่เคยดีใจ ร้องแล้วมันสบายใจดี
และหลังจากนั้นก็มีอัลบั้มและก็เพลงฮิตติดต่อกันมาอย่างต่อเนื่องที่ยังคงอยู่ในใจของทุกคน
บทเพลงรักที่ขับขานสดใสช่างอ่อนหวานเป็นสุขใจพาให้ฝันสิ่งดูสวยงาม อ่านไปก็งานงาม เรื่องราวที่ซ้ำๆแต่มันลืมไปแต่มันเผลอไป ยังใจไว้ไม่ทัน วันนี้มาแรงสัญชาตญาณบอก สุดๆไปเลยเสียเวลาทำไมอยู่ สุดๆไปเลยเข้มไปเลยถ้าเอาอยู่ฉันมันช่างโง่งมงาย ฉันมันช่างโง่งมงาย
และสำหรับคนละเป็กในวันนี้เป็น EP ที่สุดพิเศษที่เราจะย้อนกลับไปยังวันเวลาที่เสียงดนตรีของพี่ๆวงนูโวได้สร้างปรากฏการณ์ทางดนตรีและอยู่ในใจแฟนเพลงมาอย่างยาวนานหลายทศวรรษ วันนี้พี่เป็กพี่ธัญญาและก็พี่ๆวงนูโวมากันครบวงแบบสุดพิเศษ ซึ่งเป็นการรวมตัวกันที่ยากมากๆครับแต่คนละเป็กจัดให้แบบ Exclusive แบบสุดๆวันนี้พี่ๆวงนูโวจะมาพร้อมเรื่องราวมากมายที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนทั้งเรื่องราวในอดีตเรื่องราวความประทับใจและเรื่องที่ทำให้พี่ๆวงนูโวเขายังรวมตัวกันอย่างเหนียวแน่นมาจนถึงทุกวันนี้รับรองเซอร์ไพรส์ตลอดทั้ง EP แน่นอนครับ
สวัสดีครับพี่คุณน้องอย่างนี้นะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็พาพี่ๆนูโวครบวงเลยนะวันนี้
ใช่ถือว่าเป็นเทปแรก EP แรกที่แขกรับเชิญเยอะที่สุดค่ะวันนี้แล้วพี่เป็กสนิทกับพี่ๆวงนูโวนี่นานแค่ไหนแล้วอะ
ทำไมเราจีบกันแล้ว
อย่างนั้นเลยเหรอ
ก็นี่เราเล่นละครด้วยกันไง
ค่ะ
เขาโทรหาพี่ให้ช่วยถามว่าต้องชอบอะไรยังไงอย่างเงี้ยซึ่งพี่ก็ไม่ได้สนิท
สื่อโจ
ก็ไอเจด้วย ไอเจก็เล่นกับธัญญา
พี่รับรู้แค่พี่เจ
มีอะไรกับแฟนผมไหมเนี่ย
ไม่มี
ถ้ามียิงตรงนี้นะ
ไม่มี ถ้ามีก็ไปถึงเป็กแล้ว
แล้วทำไมพี่โจไม่จีบเนี่ยสวยไม่พอเหรอตอน
ไม่ใช่เราเล่นกันเรื่อง
ตอนนั้นเขาก็ไม่ว่างด้วยตอนนั้นก็ไม่ว่างแล้วเยอะแยะ
ใช่อุ้ยพี่โจ
ทองประกายแสดก็เล่นแก้วก็เล่นจนเหมือนแบบเป็นคนร่วมงานอ่ะก็เลยไม่ได้คิดตรงนั้น
ตอนนั้นพี่เขาคงเหนื่อยแหละคงเยอะ
ไม่เกี่ยว
ตอนนั้นเต็มไม้เต็มมือไปหมดแล้ว
ไม่เกี่ยว
ต้องขอบคุณจริงนะครับพี่ๆวันนี้ที่มานะผมอยากจะรู้ว่าเรารู้จักกันไม่เป็นไรแต่ว่าพี่ๆเนี่ย รู้จักกันยังไง
ผมกับโจเนี่ยเรียนอยู่กรุงเทพคริสเตียนตั้งแต่เด็กเลยตั้งแต่ป .1 จนมาถึงม .3 ผมก็ออกจากกรุงเทพคริสเตียนมาอยู่ศรีวิกร ก็ได้มาเจอกับนี่แหละครับ และพี่โจก็ตามมา
ผมตามมาผมโดนไล่ออกม.4
ตอนม .4
ก็ไปเจอม .5
ตามม .5
แสดงว่าต้องเหี่ยวมาก
พี่กับพี่โจเนี่ยอยู่กันมาตั้งแต่ป.1 เลย
ป.1 เลย
ใช่ แล้วผมก็มาออกจากกรุงเทพคริสเตียนตอนม.3 แล้วก็มาต่อ 4 5 6 ที่ศรีวิกร โจตามมาเจอผมที่ศรีวิกรม.5
ก่อนเปิดเทอมวันหนึ่งฮัลโหลก้องเหรอดื้อเดี๋ยวพรุ่งนี้กูจะไปโรงเรียนมึงแล้วฮะ ดีใจมากเลยอ่ะพอตอนเช้าพอแม่ส่งลงปั๊บสิ่งที่เห็นก็คือกล้องกับพี่เก๋แฟนปัจจุบันอ่ะยืนรอรับแบบ
ชิบหายแล้ว
ดีใจอ่ะคือ
โอ้พี่กับพี่เกณฑ์แฟนกันตั้งแต่ตอนนั้นเลยเหรอ
ใช่ใช่
เขามายืนรอรับหน้าโรงเรียนแล้วเขาก็พาเดินว่าห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะ
ต้อนรับเด็กใหม่
โรงอาหารอยู่ตรงนี้นะจะกินอาหารต้องซื้อ
ชีวิตก่อนนะ
ใช่
ต้องแลกชิปนะ
ค่ะ
ต้องเดินมาอย่างนี้พอเข้าไปในห้องน้ำปุ๊บจะมีเจ้าถิ่นไงเหมือนจะแซวผมไงเพื่อนมึงเหรอกล้อง ใช่ทุกคนไม่ ขาใหญ่
ขายใหญ่
จริงเหรอพี่ต้องขาใหญ่เหรอ
ปีที่โจเข้าปีนั้นแหละ ผมเข้าพร้อมโจ
แล้วพี่ที่ไหนมาก่อน
ผมมาจากกระสัมศรีราชาตอนที่เข้ามาปุ๊บเนี่ยก็มองละโจก็จะอยู่แถวหลังสุดก้องก็อยู่แถวหลังสุดพวก180ขึ้นไป
ความสูง
มองหน้ากันว่าใครเป็นใครบ้างเพราะว่าอยากจะรู้แล้วก็จนกระทั่ง
ยังไม่รู้จักกัน
เหตุการณ์ก็เกิดขึ้นณวันหนึ่งที่
ที่โรงอาหารผมก็นั่งอยู่กับกล้องเฮ้ยเราต้องตั้งวงกันอีกนะ
โรงอาหาร
เดี๋ยวก่อนยังไม่รู้เลยว่าพี่สุพี่ใหม่พี่เต๋อ
มันเรียนอยู่แล้ว
นี่อยู่แล้วเจ้าบ้าน
สองตัวนี้ตั้งแต่อนุบาล
อ๋ออยู่ศรีวิกรอยู่แล้ว
สุใหม่เนี่ยอยู่ศรีวิกรตั้งแต่เด็กเหมือนกัน
อนุบาล
อ๋อ
ตั้งแต่ป.1 เหมือนกัน
เหรอ
อยู่มาตั้งแต่ป .1 ผมมาเจอเขาที่ศรีวิกรไง
แสดงว่าเป็นเพื่อน
ไอ้คู่นั้นน่ะเป็นวงประจำโรงเรียนอยู่แล้วบอกให้กล้องเราต้องตั้งวงอย่างนี้นะพอดีจอนเดินมาทำท่าอย่างนี้ อะไรของมึงวะ เอาเบรกแดนซ์
เขายังทำได้อยู่นะ
ไอ้จอนทำท่านี้
โอ้ย
มันเดินไปไหนมันทำอย่าง
ยังทำได้อยู่นะ
มากเลยอ่ะ
นี้ตลอดเลย ไอ้ลูกครึ่งคนนี้แม่งเฮี้ยวดิเว้ย
<laughs>
นายอันนั้นผมก็เรียกมันเลยนายร้องเพลงเป็นป่ะเราเป็นนักร้องอยู่กับสามศรีราชา
นี่
ตั้งวงเลย
เห็นเป็นลูกครึ่งไงต้องร้องเพลงสากลได้แน่ๆ
ไอ้วงเจ้าถิ่นคือสู่กับใหม่อ่ะเขามีวงอยู่แล้ว
ตอนนั้นยังไม่เจอกัน
ยังไม่เจอกันผมก็เป็นอีกวงหนึ่ง
วงโรงเรียนอยู่แล้ว
ไม่ได้เป็นของโรงเรียนก็คือตั้งกันเอง
ตอนนั้นชื่อวงอะไรนะปลิ้นเหรอ
ปิ้น นี่อะไรปิ้นมาถึงตอนนี้
มันปลิ้นกระเด็นมานี่เลย
มึงแช่งตัวเองล้วนๆเลยสุ
คือผมเข้ามาม.5 เนี่ยก็รวมวงกันมีพี่โจมีผมมีพี่จอน
มือเบสชื่อยศ
แล้วก็มือเบสกับมือกลองก็เป็น
ยศกับมด
รุ่นพี่
พี่
แล้วปีนั้นเนี่ยพวกเราจัดกิจกรรมทางโรงเรียนห้องสมุดแล้วก็มีวงเล่นเราก็ประกาศให้ใครว่าเฮ้ยในโรงเรียนเนี่ยมีใครมีวงบ้างนี่เขาก็เลยประกาศตัวมาเลยว่าเขาก็มีวงเหมือนกันแต่เป็นวงรุ่นน้องปีหนึ่ง
ห้องสมุด
ค่ะ
ปีนั้นเราก็เลยได้มีการ เล่นดนตรีกันในโรงเรียนเกิดขึ้นแล้วก็มีหลายๆวงชั้นนู้นชั้นนี้ชั้นนั้นมาเขาก็วงหนึ่งเราก็วงหนึ่งพอเราขึ้นม.6 ปุ๊บไอ้รุ่นพี่ที่เล่นกับเราก็จบออกไป
จบไปแล้วไง
ค่ะ
เราก็เลยไปชวน สู่กับใหม่มาร่วมวงด้วย
ใช่
วงปลิ้นที่ว่าเนี่ย
ก็เลยรวม
แล้วจากปลิ้นแล้วมารวมกันเป็นวงอะไรอะคะ
เป็น ตอน
High School
เป็น
นั้นมันชื่อ High School
กูก่อน
พี่เต๋อกับพี่จอนเข้ามาตอนไหนอ่ะ
ก็ผมอยู่ในวง
อยู่แล้ว high school อยู่แล้ว
อยู่ high school อยู่แล้วแล้วก็พอมีการสลับตำแหน่งพอรุ่นพี่ออกไป2คนก็ขาดมือคีย์บอร์ดพีเตอร์เขาก็เล่นเปียโนที่บ้านเล่นเปียโนอยู่เลย
เปียโนเก่งเขาเล่นเปียโนเก่งครับ
ก็เลยเข้ามา
อืม
ตอนนั้นใหม่กับสุก็ยังไม่เข้าผมเข้ามาก่อน
วันนั้นที่พี่ๆพูดถึงเนี่ยต้องมี40 ปีไหม
เกิน
ถ้าตั้งแต่สมัยเรียนเลยนะเพราะตอนนี้นูโวก็36แล้วอะ
พี่จอน
ฮะ
พี่ทำไมโดนไล่ออก
ก็เรื่องดนตรีนี่แหละคือเป็นต้นเหตุ หลังจากที่ได้รางวัลมาแล้วเนี่ยเราจะได้บัตรพิเศษที่ทำให้เข้าหอได้เลทกลับได้4 ทุ่ม ปรากฏว่า ก๋าดีใจก็เลยพกตลอดเวลาไปซ้อมดนตรีกลับมาดึกกว่า4 ทุ่มหอก็ปิดเรียบร้อยแล้วผมก็จะมีอันนี้คอยพกแล้วก็กลับมา
เป็นประจำไง
เอาเป็นว่า ผมก็มีความผิดอยู่เหมือนกันที่ทำตัวก๋าไปหน่อยแบบอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ค่อยถูกกับบัดเดอร์ที่เป็นคนที่ดูแลตึกขึ้นเสียงผลักกันไปผลักกันมาอะไรเงี้ยแล้วก็พอเรื่องมันแดงใหญ่ขึ้นมาอาจารย์ที่อยู่นั้นบอกว่าสงสัยจะต้องเชิญออกแต่ผมมีโควต้านักกีฬาไงผมได้โควต้านักกีฬาให้ไปต่อที่อสสัมบางรักแต่บัดเดอร์เขาก็ตามไปเก็บผมที่อสสัมบางรักก็เลยมา
รอดยาก รอดยาก
เนอะ
เจอพวกมันที่ศรีวิกร
ศรีวิกรเนี่ยนะอันนี้ผมขอชื่นชมโรงเรียนนิดหน่อยถึงแม้ตอนนี้จะปิดตัวไปแล้วซึ่งใครหลุดจากที่ไหนมาที่นี่รับหมด
แต่เห็นว่าตอนพี่เล่นดนตรีกันแล้วทำคอนเสิร์ตขึ้นมาคือคนมาดูทั้งโรงเรียนเลยเหรอ
ตอนนั้นเหมือนกับศรีวิกรยังไม่มีกิจกรรมทางดนตรีที่เล่นโดยนักเรียน
ค่ะ
พวกพี่น่าจะเป็นกลุ่มแรกๆที่จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมา
ใช่
เด็กนักเรียนก็เลยตื่นเต้นว่าเฮ้ยแม่งจะมีโรงเรียนเราเล่นดนตรีอะไรเงี้ย
ต้องเล่าย้อนนิดนึง
ทุกคนก็ตื่นเต้น
โรงเรียนเนี่ยห้องสมุดอ่ะไม่มีงบให้ แล้วเครื่องเสียงเราก็ไม่มีตังค์เราก็ไปติดต่อค่าเช่าทั้งหมดประมาณสมัยนู้นเนี่ย 3,000 กว่าบาท 3,000 กว่าบาทนี่เยอะมากเอาหมวกลูกเสือไปแล้วก็
เรี่ยราย
เรียก
สอนอยู่ก็ประกาศไปก็แบงค์20
พวกพี่เดินไปเรี่ยรายเงินจากเด็กในโรงเรียน ถือหมวกลูกเสือไปนะน้องอยากดูดนตรีไหมบริจาคมา5 บาท10 บาท20 บาทเดินไปเรื่อยๆ
อย่างนั้นเลยพี่ก้อง
เพื่อไปเช่าอุปกรณ์
จนครบ 3,000
เพื่อพี่ ไปเช่าเครื่องเสียง มาเล่น
ในขณะเดียวกันพ่อแม่นี่เกาหัวแทบทุกคนเลยนะ
เพราะพ่อแม่ไม่เข้าใจเรื่องดนตรี
ไม่ เห็นใจไม่เห็นด้วย
ไม่เห็นด้วย
คืออย่างนี้
ไม่รู้ดิ
พวกเราซ้อมที่บ้านผมเนี่ยแล้วก็เราก็เอาห้องกินข้าวเนี่ยช่วยกันทำถมแล้วก็เป็นห้องซ้อมรู้สึกได้ว่าเรื่องเรียนเป็นเรื่องรองอ่ะ
นอนบ้านจอนเป็นปีโดยไม่มีเหตุผล
กี่ปีนะพี่สุ
4 ปี
โอ้โห
แม่เดินมาหาพี่ถามบอกว่าแม่ให้สุเขาย้ายเข้ามาอยู่สำมะโนครัวเดียวกันไหม จนถึงวันนี้เขาไม่เคยกลับบ้านเขาเลยอ่ะ
ใครเป็นคนตั้งนูโวชื่อ
นี่พี่โจ
พี่โจตั้งชื่อนูโว
ผมเรียนศิลป์ฝรั่งเศสเนี่ยมีวันหนึ่งผมก็ตั้งชื่อเลยดีว่าผมก็เสียบไม้โปรเทคเตอร์เข้าไปเลยปั้ง
ใน Dictionary
ใน Dictionary ฝรั่งเศสอะเปิดมาปั๊บจริงๆชื่อเต็มมันคือ Nouveau Riche คือคนรวยใหม่ๆเนี่ยฝรั่งเขาจะเรียก New Rich แต่คนฝรั่งเศสจะเรียก Nouveau Riche
ความจริงก็คือคนรวยรุ่นใหม่ถ้าแปลตรงๆนะ
นูโวมีนูโวเนี่ย แต่กลายเป็นมีโจก้องอีกอะ
มีจอนเดี่ยวด้วย
ตอนนั้นมันร้อน
จอนเดียวด้วยเหรอ
คือตอนอยู่ในนูโวเนี่ยมันจะเป็นงานที่แบบว่าเสกสรรปั้นแต่งโดยโปรดิวเซอร์โดยแกรมมี่ทุกอย่างมันเป็นเรื่องเป็นราวพี่ดีเขียนเนื้อทุกอย่างมันเป็น
มีดีไซน์
format ที่ยิ่งใหญ่อะ
ค่ะ
แต่นี้พอมันโตถึงจุดหนึ่งเนี่ยความบ้าทางดนตรีมันก็แรงร้อนแรงอยากจะแต่ง
อยากทำในสไตล์ตัวเอง
อยากจะแต่งเพลงที่เราชอบแบบนี้เราคือถ้าเราทำแบบนี้ในแบบของนูโวหรือใน mainstream เนี่ยเขาอาจจะไม่เห็นด้วยมันอาจจะบ้าบอไปเราก็
ค่ะ
แล้วโจก้องก็คือพี่โจพี่ก้องก็เป็นคนสร้างสรรค์เลย
เลย ใช่ครับใช่ครับก็ส่วนใหญ่ก็ทำกันสองคน
ก็แต่ง กันสองคนนั่งอัดกัน
เพลงอะไรดังๆ
ลึกสุดใจ
ไว้ ข้างในจนลึ กสุขใจ
รักด้วยน้ำตา
จะไปให้พ้นถ้าเธอเบื่อจะทนถ้าผะอืดผะอมก็ว่า
ไม่กล้าบอกเธอ
ไม่กล้าบอกเธอเลย
บอกว่ารัก เธอจะซึ้งหรือเปล่า
นี่เพลงโปรดเป็กเขานี่ไม่กล้าบอกเธอ
ไม่ผมจะบอกให้นะ
นี่เพลงโจก้องนะเนี่ย
ธัญญาไม่รู้นะ
ว่า
ไม่กล้าบอกเธอเนี่ยร้องจีบนะ
อ๋อเหรอโอ้
ตอนไหนจีบตอนไหน
อีเหี้ยเอ้ย
ขอค่าลิขสิทธิ์ด้วย
ลองจีบตอนไหนผิดคนหรือเปล่า
มึงนั่นแหละ
ถูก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 เชื่อพี่ ถูกคนแน่นอน
สิ่งหนึ่งที่ดีงามที่สุดที่เห็นได้จากพวกเราเลยก็คือว่าโจก้องจอนออกแยกไปทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำแล้วกลับมาเป็นวงอีกมันเป็นอะไรที่ทำให้จำนวนเพลงที่เรามีดังตอนนี้เนี่ยเกิน
8 ปีอ่ะหายไป
37-40 เพลงรวมกันทั้งหมดนี่น่าจะมีเกือบ100 กว่าเพลงนะฮะปัญหาของนูโวคือเพลงฮิตมีเยอะไป
จนเวลาจะทำสคริปต์เนี่ยทะเลาะกันน่าดู
นูโวนี่พี่ดี้แต่งกี่เพลง
โอ้เยอะ
โหเยอะ
พี่ดี้นี่
มาก
เขามีปัญหาอะไรทางสมองไหมคือ
ทำไมอะคืออะไรอะ
ก็ดูดิ
มือหลังมอง
เก่งจัดเลยเก่งจัด
ไมโครนูโว
ทั้งนั้นน่ะ
เพลงแบบดังหมด
พี่เบิร์ดพี่ป้อม
คือ
เลย
อัศนี
อาจจะแบบว่า มีความ
ไม่ปกติ
ผิดหวังทางความรักหรือที่อะไรมากมายส่วนตัวสนิทกันนะส่วนตัวสนิทกันกับ
ไม่ปกติ
เขารู้จักแกรมมาของการทำเพลงให้ฮิตด้วยตัวเขาเองอย่างคำว่าสิ่งที่ฉันไม่รู้
พี่ดี้
สิ่งที่ฉันก็ไม่รู้นักเขียนเพลง100 คนเนี่ยใครจะมานั่งเขียนประโยคซ้ำว่าไม่มีแล้วในโลกความซ้ำของเขาเนี่ย โทษนะแม่งดังชิบหาย
ก็เก่งจริงนะ
แน่นอนระดับอัจฉริยะ
ใช่
เดี๋ยว
แต่งให้พี่ป้อมกี่เพลงอ่ะไมโครนูโว
ขอแซวพี่ก้องหน่อยได้ไหมคะ
ครับ
อร่อยใช่ไหมคะ
อร่อยใช่
น้ำหมักเมาเป็นน้ำชื่อดังของสกลนคร
จะถามอยู่ว่าน้ำอะไร
เป็นน้ำเหมือนแบบมัลเบอรี่ไทย แล้วก็ไปหมักค่ะชื่อดังของสกลนคร
อร่อย
หมักเม่าเหรอ
อร่อย
อร่อยมากอร่อย
หมักเมา
แต่ละจังหวัดของไทยเรามันก็จะมีเอกลักษณ์ของแต่ละจังหวัดเรา
ตอนนี้ผมกำลังติดใจผลิตภัณฑ์ของคุณเป็กอยู่นะครับ
อันนี้ครับ
คือกินแล้วหยุดไม่ได้
ใครมีปัญหาเรื่องท้องผูกนะครับอันนี้ก็ดี
ใช่ขายเลยเหรอคะพี่จอย
รสชาติอร่อยครับ
อ๋ออันนี้คือกินเปล่าๆไม่ได้
ใช่ต้องผสมน้ำดิ
ลองไหมคะ นี่ค่ะเดี๋ยวให้ชม
โอ้ไฟเบอร์เป็นผงเหรออ่ะ
เป็นผงค่ะอันนี้เป็นผงผักผลไม้แล้วก็มีตัวไซเลียมหัก
ผลิตในเมืองไทยเหรอ
ในเมืองไทยแต่ว่าตัวมันจะมีคลอโรฟิล copper chlorophyll จากอเมริกาเผื่อใครนะคะที่มีปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายแบบแน่นท้องหรือว่าท้องผูกคือตัวนี้มันจะมีผักผลไม้5สีกว่า39ชนิดนะคะจะดูแลเรื่องระบบขับถ่ายเราแล้วก็มี GOS นะคะพรีไบโอติกที่จะปรับสมดุลลำไส้ copper chlorophyll นะคะเป็นคลอโรฟิลจากอเมริกาค่ะไม่สะสมในตับและในไตนะคะแล้วยังมีตัว psyllium husk คือตัวนี้มันจะเข้าไปพองในลำไส้แล้วไปดึงเอาของที่หมักหมมในลำไส้ออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ยพุงเราป่องๆแน่นๆน่ะมันจะรู้สึกแบบฟีบลงตัวนี้ไม่ใช่ไฟเบอร์ลดน้ำหนักนะคะแต่ว่าผลพลอยได้ของเขาอะมันจะทำให้พุงหมาน้อยเราหายไปวันนี้มีโปรโมชั่นด้วยค่ะซื้อ1นะคะแถม1ในราคา690 บาทแล้วก็มีซื้อ2นะคะแถม2แล้วก็แถมแก้ว shake แบบนี้นะคะในราคา 1,350 บาทใครที่สนใจนะคะสามารถ add ไลน์ได้นะคะที่ตัว @ยาลิยานะคะหรือโทรไปที่หมายเลข 021613223 ค่ะดูแลสุขภาพลำไส้กันนะคะพี่ๆค่ะ อร่อยไหมคะพี่โจ
กินง่าย ไม่ดูไม่เหมือนกินสิ่งที่พูดเลยเหมือนเป็นน้ำหวานๆธรรมดาเพราะว่าตอนเช้าต่อไปพรุ่งนี้พี่จะถ่ายอย่างมีความสุข
ใช่ค่ะ
กลับไปเรื่องที่บอกว่ารุ่นพี่กำลังจะออกไป2คนก็ดูไอ้หมอนี่เล่นโอ้มัน slap bass
ดูเบื้องหลังชีวิต
ไอ้เราก็ดูแบบโอ้ slap bass เขาก็เล่นเบสดีไงตอนนั้นก็
มหาลัยเหรอ แล้วเคยรู้ไหมว่าเขาจะขนาดเนี้ย
โอ้ยเล่นได้ไง
ไม่คิดเลย
ไม่คิดเลยว่ามันจะเพี้ยนขนาดนี้ผมก็ไม่คิดเลยว่ามันจะเพี้ยนขนาดนี้
เอาแล้วสมัยก่อนนะคะเวลาแบบเราชอบดนตรีอะเราต้องไปสรรหาเรียนไหมคะ
หนังสือเพลง IS Song Hit เนี่ย
ใช่ใช่ก็อย่างนั้น
คือครูของเราเลย
จริงเหรอคะ
ถ้าคนอยากเล่นกีตาร์เนี่ยเราไม่รู้เลยว่ากีตาร์เล่นยังไงตอนที่ผมไปฮ่องกงเนี่ยผมซื้อมาผมยังไม่รู้เลยกีตาร์เล่นยังไงแต่ผมรู้สึกว่าผมต้องเล่นตอนนั้นอยู่อายุ15ม.3 ครอบครัวไปเที่ยวฮ่องกงคือพ่อบอกว่าใครอยากซื้อของใหญ่ๆได้คนละชิ้นนะผมเอากีตาร์พอเอามาพ่อบอกเล่นเป็นไหมไม่เป็นเป็นเงินไทยก็น่าจะประมาณ 1,700 หรืออะไรเงี้ยสมัยนู้นนะยามาฮ่าตัวนี้ยังอยู่เลยนะ
หรือว่า
โหนี่มีราคาแล้วนะ
มีราคาแล้วนะตัวนี้ยังอยู่เลย
มีมูลค่านะมีมูลค่าแล้ว
ไม่
ดมไปนี่ไม้กลิ่นแห้งมาก
และไอ้ตัวที่ให้ผมที่บ้านเนี่ย
ใหม่ไปเอาเลยเดี๋ยวตัวเก่าไปดีกว่า
ให้เราคืน โคตรช้ำใจเลยไอ้เหี้ยทำตู้ให้พี่โจเลยเป๊กเดี๋ยวขอพี่ยืมแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวไปคืนรุ่น Thunderbolt
ไอตัวขาวเหรอ
มันไม่ผลิตแล้ว
ไอตัวขาวเหรอ
ตัวขาวสีขาว
เฮ้ยให้จริงๆเหรอ
คนหนึ่งก็ให้หมดคนหนึ่งก็ให้ดีๆหมดพี่โจให้เราคืนหมายความว่าไง
เป็กเขาขออ่ะ ไม่พี่ต้องเอาไปอัดเสียงเพราะเสียงมันดีมาก
ให้เขามาคืนดิ
ได้เดี๋ยวพี่ตัวโลของใครวะ
เอ้ยเมื่อกี้ได้ยินพี่โจเรียก พี่ดื้อ ทำไมก็เรียกถึงพี่ดื้อ
ฉายาไง
ใครที่ส่งลูกไปเรียนโรงเรียนชายล้วนเนี่ยจำไว้เลยว่า โตมาลูกคุณจะพูดคำหยาบเพราะคำว่ามึงกูยอมอคอควายสอเสือ สัตว์อะไรเงี้ย แม่งแบบ แม่งเกลือนเลยกล้องเนี่ยเขาไม่ค่อยชอบที่จะฟังใครเขาจะเป็นของเขาอะจนกระทั่งไอ้คนเพื่อนคนหนึ่งชื่อ
ใช่ดื้อนี่มาจากไอ้ตุม
ไอ้ตุ่ม
มันมียุคนึงเนี่ยที่พวกเราจะไม่มีแทบจะไม่เรียกชื่อจริงกันเลยจะเรียกชื่อ
เรียกชื่อพ่อด้วย
ไม่ชื่อพ่อใน 50% แล้วก็ตามลักษณะนามอีกที่เหลือสมมุติมีแผลหน่อยก็ไอ้หนอง อ้วนหน่อยก็ไปไอ้ตุ่ม ของพี่เนี่ยชื่อสหรัฐพี่ไปแต่งตั้งไอ้คนหนึ่งมันอ้วนชื่อไอ้ตุ่มเราก็ไปล้อมันไอ้ตุ่มมันก็ไม่รู้จะล้อพี่อะไรสหรัฐก็เปลี่ยนเป็นสหรัฐก็กลายเป็นดื้อรั้น ดื้อรั้นไปมาก็เหลือดื้อคำเดียว
แล้วพี่โจล่ะมีไหม
โจนี่ชื่อพ่อเลย
มีใคร
ไอ้เลิน มีเพื่อนมันเรียกผมเลินเลินเลินผมไม่เคยมีใครเรียกโจเลยตลอด
เฮ้ย
3-4 ปีเนี่ยตลอดตั้งแต่เริ่มเนี่ย
มีโจ
จนทั้งมันโทรมาแล้วพ่อผมรับฮัลโหลขอพูดกับเลินหน่อยครับ
พูดอยู่
พูดอยู่เจริญตัวจริงรับคือมันชินมันจำชื่อกูไม่ได้เว้ย
แล้วถ้าเพื่อนเลียเรียกเลียว่าไอ้เป็ก
ไอ้ เขาเรียกว่าอะไร
เป๊ก ไอ้เป๊กโดนเวลาโดนล้อเคยโดนล้อโดนล้อว่าอะไรอ่ะ
ผมเหรอไม่เคยโดนอะพี่
เออ
วาเป็กเหรอ
ว่า
ใครแสบสุดนะคะในบรรดา6คน
ผมว่านะแสบสุดเนี่ยเดาได้เลยเฮียขัดใจเลยนะต้องพี่โจ แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะเอาแบบคนต้องตีนนะพี่สุ
กูยิ้มแบบเมื่อกี้กูยิ้มอยู่แล้วว่ากูแน่ๆเลย
แต่ถ้าจะเอา กำลังหน่อยก็ต้อง พี่จอนพี่ก้องน่าจะประนีประนอมนะ
จอนก่อนจอน พี่ก้องเนี่ยมันก็คือดื้อจริงๆไปเรียกมันดื้อนานๆเนี่ยจนมันกลายเป็นดื้อจริง
นั่น
เขานิ่งเขานิ่งเขาเป็นคนนิ่งเขาเป็นคน
คือมันไม่ฟังใครมันเรื่องของมัน
เหมือนดื้อเงียบอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะดื้อ
นิ่งเขาไม่ได้ดื้อเขานิ่ง
เอออย่างนี้เลยอย่างนี้เลยตอน
เงียบ
ไม่ได้
ทำแต่
คุยเนี่ยโอเค
คือศิลปินก็เรียกเขาดื้อนะคือไอ้
ไม่ทำ
ก็เรียกตามไงเรียกตาม
ดื้อไอ้ดื้อ
ตอนหลังคนที่เข้ามาสนิทกลุ่มเราอ่ะพอมันเริ่มรู้สึกว่าถ้าใครยังเรียกพี่ก้องมันจะไม่สนิทมันก็เรียกพี่ดื้อ
เอากูต้องเรียกพี่ดื้อแล้วตอนนี้ไป
อันนี้มีย้ายที่กันนิดหน่อยเพราะอะไรพี่
ไม่เพราะพี่อยากจะมา
ใกล้ๆสุด
เขย่าพวกนี้บ้าง
เคยมีเรื่องมีราวกับใครบ้างไหมคะ
ไอ้สูตรนี่แหละ
ด้วยการทะเลาะกันเองอย่างเงี้ยเหรอคะ
เรื่องเตะรองเท้าเข้าบ้านคนอื่นเขาโมโหแต่ว่าเขาทำอะไรผมไม่ได้
พี่แล้วที่พี่วันนั้นเนี่ย
อะไรนะ ก็คืออย่างนี้
ฟัง
พี่โซเอานี่นี่โผล่อยู่นี่
ครับ
พิธีกรอยู่นี่
วันนั้นที่พี่ทะเลาะกับพี่โจอ่ะบนเวทีอ่ะเรื่องอะไร
อ๋อเขาชอบกินข้าวอย่างเงี้ยแหละแล้ว
กูกินข้าวบนเวที
แม่งหลายวันละหลายครั้งละ
อ๋อ
เล่นประจำบ้านพี่ไอ้ผับพี่ป๊อกไง
ตอนนั้นเล่นประจำแล้วผมไม่ได้กินข้าวผมก็
เอ้แม่งเล่นหลายทีแล้วก็เราก็เลยทวงโจเล่นอยู่หนึ่งถึง เฮ้ยมึงอย่ากินก็กูหิวอ่ะมีอะไรไหมไอ้เหี้ยมีเรื่องเลย เอาที่พี่ก้องกับพี่จอนไอ้ ดูไม่ได้ทีนะแต่เล่นอยู่
แค่เรื่องกินข้าว
แต่เล่นอยู่นะมีเพลงอยู่ไม่ได้หยุดนะ
พอจังหวะที่เพลงนี้ไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่
เราไปซีเรียสไงกูไปซีเรียสเอง
สักพักเจ้าของบาร์ชื่อพี่ป๊อกโจ อย่าทำอย่างนี้กับผมเลย ผมก็เลยไม่ทำแล้ว
ผมเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์ผมนั่งตรงกลาง
มันเล่นกีตาร์
นี่โจนี่เล่นคีย์บอร์ดอยู่ตรงนี้ สุเล่นเบสอยู่นี่เฮ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเล่นอยู่เฮ้ยมึงเดี๋ยวดิ เฮ้ยโอ้โหอย่าพึ่งไอ้หิม
จริงเหรอ
ไอ้นี่เขาอยู่งี้มึงมาดิมึงมาดิสัตว์มาดิ
ผมมีภาพ
มึงก็มาสิไอ้หิมมึงก็มาดิ
ที่
สองคนเนี่ยนะสองคนเนี่ยนะ
เดี๋ยวว่า ไอ้สองคนเนี่ย
ละครเล่นถูกแล้วดนตรี
อยู่ข้างหลังเนี่ย
ทุกอย่างถูกเป๊ะ
หรอแล้วสมาธิมันไม่แตกกระเจิงเหรอคะ
แต่อยู่นี่
มันเล่นจนเป็นอัตโนมัติเลย
ผมมีภาพ
จริงเหรอ
แต่มือไม่อย่างนี้นะแต่ว่าไอ้ นี่ก็
ผมเคยคิดเหมือนกันนะว่าวงนูโวเนี่ยสามารถเป็นวงที่อยู่ใน Guinness Book of Record ได้ไหมนอกเหนือจากว่าเป็นวงที่อยู่กันนานอาจจะสู้พวก Rolling Stone อะไรไม่ได้
โอ้ยเราไม่เทียบฝรั่งดิเพราะฝรั่งเนี่ย
ไม่ใช่ฝรั่ง
สเกลเขา
แต่ผม
ใหญ่โต The Beatles นี่เขาใหญ่โตแล้วแต่ว่าความนานที่เล่นด้วยกันเนี่ยผมว่าเราไม่แพ้เขา
แฟนเพลงตัวจริงต้องชอบมากนะ Private Zone
ใช่
ใช่ Private Zone เนี่ยเป็นงานอีเวนท์ที่เลื่อนมานั้นเพราะว่าเหตุการณ์เรื่องของน้ำท่วมแต่ว่าที่อยากให้ไปเนี่ยเป็นเพราะว่างาน Private Zone เนี่ย private จริงๆ เพลงที่เราเตรียมไปแล้วก็ความเป็นกันเองนะครับโดยเฉพาะใครที่มีบัตรก็คงจะรู้ตัวแล้วแหละว่าจะมีกิจกรรมขึ้นมาร่วมกับเราบนเวทีเลยซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นที่ไหนมาก่อน
แขกรับเชิญด้วย
ถ้าใครอยากจะขึ้นมาร้องเพลงกับพวกเรา Nuvo นะครับในแฟนเพจของเราของ Nuvo แล้วก็ของทาง Private Zone เนี่ยให้เรามาร่วม ร้องเพลงวันๆด้วยกันถ่ายคลิปตัวเองส่งเข้ามาปุ๊บถ้าถูกใจเราปุ๊บขึ้นมาแจมกับผมกับวงนูโวเลยครับเพราะฉะนั้นอย่าพลาด
จัดวันไหนอะคะ
29 พฤศจิกาครับ
29 พฤศจิกา
The Landmark ที่สายไหมนะครับ ขายบัตร 3,500 นะ เครื่องดื่มฟรีถึงเที่ยงคืนนะครับ
ตั้งแต่กี่โมงครับ
ตั้งแต่ทุ่มหนึ่งถึงเที่ยงคืน
ทุ่มหนึ่ง
ถึงเที่ยงคืน
ดื่มไปได้เรื่อยๆ
ยาวๆเลย ไปเจอนะครับพี่จอน
ได้ครับ สนุกแน่นอน อย่างน้อยก็มาเจอพี่สุครับ
พี่สุเนี่ยนะครับ ใครไม่เคยเห็นเนี่ยกวนตีนมากมาก
ก็
เป็นคนที่ผมชอบที่สุดใน
พี่โจผมลูกศิษย์พี่โจครับพี่โจสอนมากับมือ
มันเอาสิ่งที่เลวๆผมไปหมดเลยผมหายเลวเลยครับ
เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อ EP หน้านะคะ
หรือจะไปนั่งข้างสุไหม
น่าจะคุยกันรู้เรื่องสุขทันทีที่เที่ยวไทยค่ะ กลับมาเจอกันใหม่ EP หน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เพลงอย่างไอ้ที่พวกน้องทำมามันไม่ได้หรอกมันต้องอย่างนี้เนี่ยต้องอย่างพี่ปั่น
กำลังจะเซ็นสัญญาโจมาช้าที่สุด
ผมก็เอาเพลงที่แต่งให้เขาฟังข้างบนบอกว่าเรียกเขามาดูเลยเอามาเซ็นเลย
อัมพลเนี่ยอยู่ที่บัตเตอร์ไฟตรงข้ามเป็นม่านรูดชื่อ
อันนั้นผมไม่รู้ทำไมคุณถึงรู้อะเป็ก
อ๋อที่พี่กลับบ้านช้าๆพี่ไปแวะ
บ้านเราอยู่ตรงนั้น
มีการประชาสัมพันธ์โดยขึ้นเวทีโลกดนตรีพักเบรกโฆษณายืนสั่นเหงื่อแตก
เขากะว่าให้คนมาประมาณสัก 2,000 3,000 แต่คนมาประมาณสัก 20,000 ใช่รั้วเลอะพัง
ผมเล่นอยู่ผมต้องหลบเก้าอี้อะที่บ้านเขาจะเหมือนกับเป็นพิพิธภัณฑ์อ่ะเขาจะทำกรอบกีตาร์ไว้
ของพี่ที่รักเท่านั้น
ยังไม่ได้เอากลับไปคืนเขาก็คือกีตาร์พี่หรือกีตาร์เป็กวะ
พี่ไม่คืน
เดี๋ยวคืนแล้วเวลาคนเข้าไปดูนี่ต้องเสียบัตรไหมครับ
ไม่ต้องครับผมไม่ต้องเข้าบ้านคุณเลยครับ
แล้วเก็บน้ำค้างคงยังวางอยู่บนใบคอยหืดไปในแสงตะวัน แล้วเก็บความรักคงให้วางอยู่ตรงนั้นวางลงไปตรงกลางหัวใจ